ก็สวัสดีนะครับผม วันนี้ผมจะพามาทงเบ็ดนะครับ ก็ในสายคลองนะครับผม ก็เบ็ดพามาทั้งหมด 10 คันนะครับ ก็เนี่ยครับเบ็ด เนี่ยครับผม ก็จะเป็นสายคลองนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาทงแล้วบ้างนะครับ ก็เนี่ยครับ เห็นขอบถนนเป็นสายคลองนะครับผม ก็ใช้เหยื่อลูกเขียดนะครับ ก็เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูสายคลองนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าปลาจะเยอะไหมนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงบ้วนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมสลับกล้องให้ดูก่อนนะครับผม ครับผม เนี่ยก็เป็นสายคลองครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะครับ ก็คือเนี่ยครับ เป็นคลองนะครับ ก็เดี๋ยวผมทงให้เสร็จ เสียบเหยื่อเสียบไรก็เสร็จก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ กะว่าจะมาลายสักสองรอบนะครับคืนนี้ กะเดี๋ยวให้ผมเสียบเหยื่อเบ็ดให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่านี่ก็ใกล้จะค่ำด้วยครับ 5 โมงกว่าแล้วนะครับ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนเสียบเหยื่อเสร็จนะครับผม ครับผม ผมก็พามาดูเบ็ดที่ได้ทงไว้เมื่อคืนนะครับ ก็เมื่อคืนมาดูแล้วแต่ฝนมันตกก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับผม ก็ไม่ได้นะครับเมื่อคืน ก็นี่มาถึงตาแรก ก็ยังไม่กินเหยื่อนะครับ น่าจะไม่มีปลานะครับผม ก็ไปดูตาที่สองกันเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคนทงอยู่มั่งไหมนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนผมมาก็ยังไม่กินเหยื่อเลยนะครับผม เมื่อคืนก็ไม่ได้สักตัวครับ ตาที่สอง ก็ช่วงนี้ฝนมันตกหัวรุ่ง แต่เมื่อคืนตกใช้ได้ นี่ก็ไม่กินนะครับผม คืนนี้คนมาตกครับ สงสัยจะไม่มีปลานะครับผม ตาที่สามก็ไม่กินนะครับ น่าจะแห้วนะครับวันนี้ ผมว่าปลาน่าจะเยอะนะครับ สายคลองนี้ตกลง ไม่มีนะครับ ไม่มีหรือไม่กิน หรือว่าคนมาทงปลามันรู้ ตาที่สี่ก็ไม่กินนะครับ น่าว่าจะอดแล้วนะครับผม ตาที่ห้า เดี๋ยวถ้าไม่ได้ก็คือต้องเก็บหมดแล้วนะครับ เพราะไว้ไม่ได้ครับ กลัวเบ็ดหายครับผม ได้สักตัวก็ยังดี ตาที่ห้ากินไหมครับ ตาที่ห้า ตาที่ห้ากินนะครับผม ใหม่ๆ ห้วยๆ อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม ตาที่ห้ากินนะครับผม เดี๋ยวครับ มาดูตัวใหญ่ไหมนะครับ อาจจะคลุกคลักสักนิดนะครับผม ตาที่ห้ากินนะครับ เดี๋ยว โอ้ ผ้าวินัยนี่เลยครับ ร้อยบาท โอ้ ออกยาก เดี๋ยวคอยดูตอนผมปลดเสร็จนะครับผม นั่นนะครับ บ้วนอยู่ ไม่รู้ตัวใหญ่ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูตอนปลดเสร็จนะครับผม ครับผม ก็ได้มาแล้วครับ ก็ตัวไม่ใหญ่นะครับผม ตาที่ห้านะครับ เนี่ยครับผม ตัวไม่ใหญ่ ประมาณ 3 ขีดได้นะครับผม 3-4 ขีด ก็เดี๋ยวไปดูตาที่หกกันเลยนะครับ ปลาใหญ่ไม่มีหรือว่ายังไงนะครับผม มาดูตาที่หกกันก่อนครับ จริงๆ สายคลองนี่คือทั้งรกทั้งไรนะครับ ดูปลาน่าจะเยอะนะครับผม มาดูตาที่หกก่อนครับ ตาที่หกก็ยังไม่กินนะครับผม ตาที่เจ็ดก็ยังไม่กินนะครับ ลูกเขียดตั้งอยู่เพนะครับผม โอ้ ตาที่แปด ตานี้อยู่ในป่าครับ อุตส่าห์ถาง ไม่รู้จะกินไหม ตาที่แปด ตาที่แปดก็ไม่กินนะครับผม ไม่มีนะครับ ก็เหลือสองตาสุดท้ายนะครับ ไม่รู้จะได้ไหมนะครับ เพราะสายคลองนี้ดูครับ รกมากเลย ผมว่าอย่างไม่ไรก็คือ ปลาตัวใหญ่ๆ ต้องมีแน่นะครับ แต่ไม่ได้ครับผม เหลือสองตาสุดท้ายก็อยู่ที่ต้นไหนเนี่ยครับ ต้นขี้เหล็กนี่ครับ ในอ่าวนี่ที่ลมบังนี่ครับ ข้างในนี่ปลามากนะครับ แต่ว่ามันรกนะครับ มันเป็นบ่อด้วยนะครับ ก็ไม่เคยจักนะครับ แต่ว่ามันรกเนี่ยครับ ที่เห็นเนี่ย คือมันถงยากครับ หญ้านะครับผม โอ้ สองตาสุดท้าย มาดูก่อนครับ ก็ในป่านี้ครับ ที่ผมมาตามต่อตามอะไรอยู่เมื่อก่อนนะครับ ก็ตอนนี้มันหมดดูเลยนะครับ ก็สองตาสุดท้าย ไม่ได้นะครับ โอ้ สรุปว่า ทงไป 10 ตา ได้ตัวเดียวนะครับผม กาเดียว คืนนี้จะไปทงอีกทีหนึ่งครับ กาค่อยมาดูกันใหม่นะครับผม โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับผม วันนี้ฝนน้ำตาตกหัวเช้านะครับผม ก็สวัสดีนะครับผม